ณ เมืองวินชี แคว้นทัสคานี อิตาลี เมื่อปีคริสตศักราช พันสี่ร้อยห้าสิบสอง เด็กชายคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้น เขาคือเลโอนาร์โด ดาวินชี ผู้ที่จะกลายเป็นอัจฉริยะแห่งยุคเรอเนซองส์ เลโอนาร์โดมิได้เป็นเพียงจิตรกรเอก แต่ยังเป็นประติมากร สถาปนิก นักดนตรี นักวิทยาศาสตร์ วิศวกร นักกายวิภาคศาสตร์ นักประดิษฐ์ และนักปรัชญา เขาเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของคำว่า มนุษย์แห่งยุคเรอเนซองส์ ผู้รอบรู้ในหลายสาขา ในฐานะศิลปิน เลโอนาร์โดได้สร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกจากโลกศิลปะไว้มากมาย โมนาลิซา ภาพวาดสตรีปริศนาที่รอยยิ้มยังคงเป็นที่ถกเถียง และดึงดูดใจผู้คนจากทั่วทุกมุมโลก The Last Supper ภาพจิตรกรรมฝาผนังอันยิ่งใหญ่ที่จับภาพช่วงเวลาสำคัญทางศาสนา และ VitruvianMan ภาพวาดแสดงสัดส่วนทองคำของร่างกายมนุษย์ สะท้อนความเข้าใจอันลึกซึ้งในกายวิภาคศาสตร์และคณิตศาสตร์ของเขา นอกเหนือจากงานศิลปะ เลโอนาร์โดยังจดบันทึกแนวคิดและสิ่งประดิษฐ์ล้ำยุคไว้นับพันหน้ากระดาษ เขาออกแบบเครื่องจักรบิน เฮลิคอปเตอร์ รถถัง และอุปกรณ์ดำน้ำ ก่อนที่จะมีเทคโนโลยีรองรับแนวคิดเหล่านั้นเสียอีก บันทึกของเขาเต็มไปด้วยภาพวาดเชิงกายวิภาคที่แม่นยำอย่างเหลือเชื่อ และการสังเกตการปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างละเอียดถี่ถ้วน เลโอนาร์โด ดาวินชี ได้จากไปในปีคริสตศักราช พันห้าร้อยสิบเก้า ทิ้งมรดกอันล้ำค่าไว้ให้กับมนุษยชาติ ทั้งในด้านศิลปะ วิทยาศาสตร์ และความคิดสร้างสรรค์ เขาคือผู้ที่แสดงให้เห็นว่าขอบเขตของความรู้และความเป็นไปได้นั้นไร้ขีดจำกัด เพียงแค่เรากล้าที่จะสังเกต ตั้งคำถาม และรังสรรค์สิ่งใหม่อย่างไม่หยุดยั้ง